หน่วยที่ 4 การสร้างข้อความและรูปร่างเคลื่อนไหว การสร้างภาพเคลื่อนไหวจะเริ่มต้นที่การสร้างข้อความเคลื่อนไหวและรูปร่างเคลื่อนไหวเมื่อฝึกทักษะจนเกิดความชำนาญแล้วเราจะได้เริ่มฝึกทักษะในระดับที่สูงขึ้นและใช้โปรแกรมที่มีเครื่องมือที่หลากหลายมากขึ้น การสร้างข้อความและรูปร่างเคลื่อนไหวโดยใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint จะช่วยในการพัฒนาทักษะการสร้างภาพเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีเว็บไซต์ที่จะช่วยให้ดาวน์โหลดตัวอักษรสวยๆให้ใช้ได้อีกด้วย ความหมายของข้อความ ข้อความหรือ text เป็นส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อหาของการนำเสนอภาพเคลื่อนไหว ใช้แสดงรายละเอียดหรือเนื้อหาของเรื่องที่นำเสนอ ถือว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของการนำเสนอผ่านจอภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ นอกจากจะมีรูปแบบและสีของตัวอักษรให้เลือกมากมายตามความต้องการแล้ว ยังสามารถที่จะกำหนดลักษณะของการปฏิสัมพันธ์หรือโต้ตอบในระหว่างการนำเสนอได้อีกด้วย ข้อความ ความหมายของข้อความที่เจาะลึกเข้าไปอีกนิดนึงก็คือว่าข้อความที่ได้จะมีแบ่งออกเป็นการข้อความที่ได้จากการพิมพ์นะเป็นข้อความปกติที่เราพบเห็นโดยทั่วไปได้จากการพิมพ์ด้วยโปรแกรมประมวลผลคำหรือ Word Processor เช่น Notepad หรือ Microsoft Word นี่เป็นต้น 2 ข้อความจากการสแกนเป็นข้อความในลักษณะภาพหรือ Image เดี๋ยวนี้เรามีแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสแกนได้ 3 ข้อความเชื่อมโยงหรือ Hypertext ก็จะปรากฏในเว็บไซต์ที่เป็นการลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ต่างๆ หรือเว็บไซต์ไปไฟล์ต่างๆ หรือรูปภาพก็ได้ เว็บไซต์ที่ให้การบริการดาวน์โหลดตัวอักษร ยกตัวอย่างเช่น theface.com ก็จะมีตัวอักษรให้เลือกมากมายเลย อีกอันหนึ่งที่นิยมใช้มากที่สุดอันหนึ่งก็คือเว็บไซต์ของ font.com f0nt.com นะอันนี้ก็จะมีดาวน์โหลดทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะก็อุดหนุนคนที่เขามีไอเดียมีความคิดมาให้เราแต่ส่วนใหญ่ก็จะฟรี ความหมายของรูปร่าง รูปร่าง shape ก็คือเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ คนสัตว์และพืช มีลักษณะเป็น2มิติคือความกว้างและความยาว จะแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือ 1 รูปร่างธรรมชาติ natural shape นะก็คือหมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นคนสัตว์และพืชเป็นต้น อันที่2รูปร่างเรขาคณิตก็คือ geometrical shape หมายถึงรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมีโครงสร้างที่แน่นอนเช่นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลมและรูปหลายเหลี่ยมเป็นต้น ประเภทที่ 3 รูปร่างอิสระคือ free shape ก็หมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ ให้ความรู้สึกที่เป็นเสรีไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนของตัวเองเป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมหรือรูปร่างที่แสดงถึงความเป็นอิสระตามอารมณ์ ในการสร้างสรรค์ของแต่ละคนเช่นรูปร่างของก้อนเมฆหยดน้ำและควันเป็นต้น การสร้างข้อความเคลื่อนไหว เราก็คลิกที่ เมนูแทรก นะหรือ insert แล้วก็กล่องข้อความก็คลิกที่ text box นะครับ เมื่อเราคลิกเสร็จเรียบร้อย ก็เอาเมาส์ลากเกาะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม เนาะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้อความลงไป ตัวนี้ตัวฟอนต์ตัวนี้เราก็ใช้เลือกรูปแบบตัวอักษรขนาดตัวอักษรหรือสีตัวอักษรนะเราก็พิมพ์3จุด 3บรรทัดการนำเสนอภาพก็เคลื่อนไหวด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะอันนี้แยกส่วนกัน เป็น 3 ส่วน 3 ข้อความ 3 บรรทัด การกำหนดข้อความเคลื่อนไหวเราก็คลิกที่ข้อความแรกให้ขึ้นจุดแบบนี้ เนาะ แล้วเราก็ไปคลิกที่ภาพเคลื่อนไหวหรือ Animation เสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกเอาว่าเราจะเอาแบบไหนมีให้เลือกเยอะแยะเลย ในที่นี้เราเลือกแบบแยกหรือ split เนาะพอเราคลิกเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะขึ้นลำดับที่ 1 มาให้นะแล้วก็ไปคลิกที่ข้อความที่ 2 เราก็จะไปเลือกในที่นี้เราจะเลือกแบบลอยเข้าหรือ fly in แล้ว fly in นั้นก็จะมีหลายแบบอีก เราก็คลิกที่ตัวเลือก effect นะหรือ effect option แล้วก็ไปเลือกจากด้านซ้ายก็คือ from left ก็จะขึ้นลำดับที่ 2 มาให้ เราก็คลิกบรรทัดที่ 3 เราก็ไปกำหนดในที่นี้จะกำหนดแบบคลี่ นะแบบวิบ ก็จะเป็นเรียงลำดับเห็นไหม1 2 3 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราคลิกที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว นะหรือ animation pane ก็จะปรากฏบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวให้อยู่ทางฝั่งขวามือ ให้เราแสดงเห็นเลยว่าอ๋อนี่ถ้าเราเป็นแบบนี้คือเริ่มพร้อมกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเราจะเรียงลำดับ บอกว่าแบบที่ 1 ให้เริ่มต้นเมื่อคลิกคลิกเท่านั้นนะเราคลิกตรงนี้นะคลิกบรรทัดแรกนะถึงตัวแรก เมื่อคลิกให้ใช้เวลา 50 วินาที ตัวที่2บรรทัดที่ 2 กล่องข้อความที่2นะเราบอกว่าหลังก่อนหน้านี้หรือ after previous นะให้หลังจากก่อนหน้านี้คือหลังจากที่บรรทัดแรกมาแล้ว ค่อยเริ่มต้นบรรทัดที่2นะครับเริ่มบรรทัดที่3บรรทัดที่ 3 แล้วก็กำหนดเช่นเดียวกันหลังก่อนหน้านี้นะ ก็เลือกไป ก็จะได้ลำดับอย่างนี้ จะแสดงในหน้าต่างเคลื่อนไหวให้เห็น เมื่อเราครบเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปทดสอบดู คลิกที่ play from นะหรือเริ่มตั้งแต่ เล่นตั้งแต่นะขึ้นมาปึ๊บปึ๊บเห็นไหม เดี๋ยวดูอันแรกก่อนนะครับ พอเราคลิกเท่านั้นถึงจะมา อันต่อมาเริ่มเลยอัตโนมัติ เพราะหลังจากบรรทัดแรกบรรทัดที่2มาบรรทัดที่ 3 มา อันนี้ก็คือเรื่องของการสร้างข้อความเคลื่อนไหว ต่อไปดูการวาดรูปร่างบ้าง เดี๋ยวเราให้เราเพิ่มสไลด์เอาน้อยให้คลิกที่ New Slide ทำในไฟล์เดียวกันนี่แหละนะครับ พอเราคลิกที่ New Slide ก็มาคลิกที่เมนูแทรกนะหรือ Insert คลิกที่รูปร่างหรือ Shape เรามาเลือกแบบวงรี Oval นะ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ลากเมาส์เป็นวงกลม ทีนี้จากการจะทำให้เป็นวงกลมนั้น เราก็ใช้แป้นกดแป้น Shift ค้างไว้แล้วก็ลาก ถ้าเราไม่กดแป้น Shift ค้างไว้ก็จะเป็นวงรีเนาะให้เรากดแป้น Shift ค้างไว้แล้วก็ลากนะ กำหนดสี เพิ่มภาพเคลื่อนไหว คลิกที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวหรือ add animation เราก็เลือกแบบเส้น นะแบบลาย แบบลายนี้ก็จะเป็นเส้นตรง นะเส้นตรง นะก็จะเป็นเส้นตรงลงมาให้อัตโนมัติ แต่เราก็ไปเปลี่ยนรูปแบบของเส้นเสียให้เป็นไปทางความขวา right นะไปทางขวา ก็จะเปลี่ยนจุดเห็นไหมจากลงก็ไปทางขวา เสร็จแล้วเราก็กดเมาส์ค้างไว้ที่ตรงนี้ เพราะว่าระยะทางมันสั้นอยากให้ไกลอีกก็กดค้างเมาส์ค้างไว้ตรงนี้ แล้วก็ลากมายังตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็ปล่อย เราก็ไปทดสอบดู อันนี้ให้กำหนดเป็นเมื่อคลิกพอเราคลิกแล้วก็มานะครับเอาใหม่ เนาะคลิกแล้วก็มาอันนี้ลักษณะเคลื่อนไหวแบบแรกง่ายๆ ต่อไป การกำหนดรูปร่างให้เคลื่อนไหวเป็นแบบวงกลมก็ได้ที่ยิ่งมีหลายแบบนะเป็นเส้นตรงเห็นไหมเมื่อกี้เป็นเส้นตรงเป็นเส้นโค้งเส้นเลี้ยวเส้นวนรูปร่างหรือเส้นกำหนดเองก็ได้ต่อไปเป็นวงกลมเป็นรูปร่างก็คือแบบ shape พอเราคลิกเสร็จแล้วเห็นไหมก็พอเราคลิกเลือก เราวาดวงกลมใหม่นะเป็นวงกลมสีแดงแล้วก็เลือก เป็นวงกลมขยายได้เนาะ ขยายให้กว้างขึ้นได้จะวงแบบไหนเดี๋ยวเราก็ไปคลิกที่เล่นตั้งแต่หรือ play from เราก็คลิก ปึ๊บ มันก็จะหมุนนะ ลองอีกที ปึ๊บบน ก็มีรูปเรื่องรูปแบบได้เยอะแยะหลากหลายมากมาย นะ ต่อไปการกำหนดการเคลื่อนไหวของรูปร่างแบบกำหนดเองทีนี้เรามาวาด รูปร่างวงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยมเป็นแท่งยาวเป็นลูกบาสอันนี้ตะข่ายเอาวาดแบบง่ายๆเนาะพอเราวาดเสร็จเรียบร้อยใส่สีเสีย เรากำหนดตัววงกลมกำหนดขนาดด้วยนะครับเป็นเลือกแล้วให้เลือกแบบเส้นแบบทางแบบกำหนดเองนะเป็น path custom path นะ custom path กำหนดเอง พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยเราก็มาหน้านี้เราก็กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากเห็นไหม คลิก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 ขึ้นลงเด้งหน่อยเด้งหน่อยมาจอดตรงนี้แล้วก็ double click นะเราก็จะได้เห็นไหมพอเราลากกด double click เสร็จก็จะปรากฏเส้นขึ้นมาให้นะเส้นลาย path ขึ้นมาให้ ทีนี้เราไปทดสอบกัน นะครับเราคลิกปุ๊บเห็นไหมก็ขึ้นปุ๊บนะฮะเอาอีกครั้งหนึ่ง คลิกกึ๊ดโอเคอันนี้ก็คือแบบกำหนดเอง custom path ต่อไปการใช้รูปร่างประกอบข้อความ เดี๋ยวเราจะใช้รูปร่างอันแรกเนี่ยนะสไลด์แรกเนี่ยให้เราคลิกขวาแล้วทำซ้ำสไลด์ นะหรือ Applicate Slide นะมันก็จะเพิ่มมาอีกสไลด์หนึ่งเราก็ย้ายมาไว้ข้างล่างนะครับ พอย้ายมาข้างล่างเสร็จเราก็เข้าไปทำคลิกเข้าไปทำเราก็วาดเส้นสี่เหลี่ยม เนาะอันหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ไปกำหนดการเคลื่อนไหวให้เป็นแบบแยก นะให้เป็นแบบแยก หรือ split พอเราคลิกเสร็จแล้วเรากำหนดเป็นหลังก่อนหน้านี้ นะ ให้ 25 วินาทีไปให้ออกแนวให้เลือกตัวเลือก Effect นะ Effect Option ให้เป็นออกแนวนอน ก็คือ Horizontal Out พอเราคลิกเสร็จเรียบร้อย เราก็การกำหนดได้ นะพอกำหนดคือเราเพิ่มภาพเคลื่อนไหวเนาะให้เป็นแบบปั่น นะให้เป็นแบบปั่น เราก็จะคือเพิ่มแบบปกติไปอีก หลังจากที่เราบอกให้เป็นแยกแล้วเราก็เพิ่มให้เป็นแบบปั่นได้ คือเพิ่มได้หลายอันนะ ถ้าเพิ่มแบบปั่นปุ๊บ นะภาษาอังกฤษก็คือ spin นะ spin เราก็มาเรียงลำดับ เราคลิกที่ตรงบานหน้าต่างเคลื่อนไหว ตอนนี้เราอยู่ลำดับสุดท้าย นะ เรามาเลือกตัวเลือกเอฟเฟกก่อนให้เป็นแบบไหน ให้หมุน เราอยากให้หมุนนะ ก็สามารถหมุนได้นะตัวเอฟเฟก จำนวนนะ amount ก็คือเลือกจำนวน แล้วก็บอกให้เป็นอะไร รูปแบบกำหนดเองนะให้เลือกกำหนดเอง พอเราเลือกเสร็จ จะมีกำหนดเอง 90 องศา ที่ยังหมุนครึ่งรอบก็ได้หมุนอะไร เราบอกให้ 90 องศา นะหมุนตามเข็มนาฬิกา 90 ตรงนี้เริ่มต้นรับเริ่มปรับให้เป็น0การรับเริ่มปรับให้เป็น0การเด้งให้ปรับเป็น0 0 วินาที เสร็จแล้วเราคลิกตกลงก็จะมาโชว์ให้เป็น ก่อนหน้านี้ เราเรียงลำดับใหม่ ตรงบานหน้าต่างเราบอกว่าอยากจะให้ไปโชว์เป็นลำดับที่2เนาะไม่อยากให้อยู่ท้ายให้พอบรรทัดแรกเสร็จแล้วให้ขึ้นบรรทัดที่2ให้ขึ้น กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนแล้วค่อยขึ้น 3 4 นะ โอเคเราก็คลิกไป เดี๋ยวเราลอง play ดูนะครับได้แบบนี้ ก็จะเป็นลำดับที่2เห็นไหม ปึ๊บ ไล่เราคลิกที่เล่นที่เลือกนะเล่นที่เลือก กำหนดก็จะโชว์แบบนี้วิ่งออกมาเดี๋ยวดูของจริง ให้เล่นตั้งแต่ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม เอาใหม่อีกทีนะ แล้วแต่เราจะออกแบบแบบไหนนะ ครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคอันนี้ก็คือเอาข้อความกับอะไรอะรูปร่างมาประกอบกัน ก็ จบหน่วยที่2จบหน่วยที่เท่าไหร่ละตอนนี้เป็นหน่วยที่ 4 แล้วนะครับ ก็เกี่ยวเรื่องของการสร้าง ข้อความเคลื่อนไหวได้นะรูปร่างเคลื่อนไหวได้ แล้วเอารูปร่างมาประกอบกับเคลื่อนไหวข้อความได้ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ 5สำหรับหน่วยที่ 4 จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ